สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันรอบข่อยรอบบ่ายพี่น้อง ได้เวลาแล้วบัดเนี่ยข่อยสิพาพวกเจ้ามาเฮ็ดอีหยังบัดเนี่ยพี่น้อง ข่อยต้มน้ำไปแล้วมันสิเย็นพี่น้อง ข่อยชักช้าบ่ได้พี่น้องข่อยสิบอกเจ้าพวกเจ้าบัดเนี่ย อุปกรณ์ที่พวกเจ้าต้องสิเตรียมเด้อพี่น้องข่อยสิพามาเฮ็ดครีมเฮ็ดแนวมาร์กหน้าแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดครีมเฮ็ดครีมเดี๋ยวก็จะเฮ็ดอีกคลิปใหม่เด้อพี่น้องตัวนี้เฮ็ดแนวมาร์กหน้าพี่น้อง นี่แนวอุปกรณ์ที่เฮาสิเตรียม ถ้วยกะไก่น้อยๆถ้วยหยังก็ได้พี่น้องที่ว่ามันใส่กับน้ำร้อนได้อะพี่น้อง ที่มันสามารถทนความร้อนได้เนาะพี่น้อง ถ้วยแล้วก็ ช้อนชาหน่อยธรรมดาช้อนกินไอติมบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องแล้วก็ช้อนโต๊ะอีกอันนึง แล้วก็ เจลหางอีแคของข่อยมันสิ99%เห็นบ่เนี่ยพี่น้อง เพราะว่า คันไผมีอยู่บ้านเฮาผู้ใดมีอันหางจระเข้ เอามาจากต้นน่ะแม่พี่น้องสามารถเฮ็ดเอาได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอยู่นี่มันหายากเนาะ ของข่อยก็มีอยู่ผู้น้องพี่น้องแต่ว่าข่อยเพิ่งปลูกข่อยก็เลยบ่อยากตัดมันพี่น้องข่อยก็เลยสั่งเอาแบบเจลแบบสำเร็จแบบนี้มาพี่น้องบ้านเฮาน้ำเซเว่นน้ำหยังก็คือสิมีเนาะพี่น้องข่อยคิดว่าหาง่ายอยู่ดอกบ้านเฮาหาเจลหางอีแขพี่น้อง อยู่นี่มันก็หายากแน่พี่น้องอันนี้สั่งในเน็ตพี่น้อง ข่อยสั่งมานี่อันนี้ครึ่งกิโลติพี่น้องเนี่ยถุงเนี่ยครึ่งกิโลเนี่ยพี่น้อง13 ยูโรพี่น้องเนี่ย คิดเป็นเงินไทยเฮาก็500-600พุ่นล่ะพี่น้องนี่ แม่นบ่พี่น้องแม่นประมาณนี้ล่ะพี่น้องเนี่ยถุงเนี่ยพี่น้องครึ่งกิโล แล้วกะ นี่พี่น้อง วัสลินพี่น้อง วัสลินสีขาวนะแม่พี่น้องเนี่ย เนี่ย original เนี่ยพี่น้องสีขาว นี่เอาสีขาวธรรมดาสิล่ะเด้อพี่น้องเนี่ย อย่าไปเอาสีอื่นพี่น้องเอาวัสลินขาวธรรมดา แล้วกะ กระปุกเป่ากระปุกครีมอ่ะพี่น้องที่ว่าพวกแก้วใส่ครีมเบิดแล้วอ่ะ เอากระปุกครีมยังก็ได้พี่น้องพวกแก้วใส่แล้วใส่ครีมเบิดแล้วพวกแก้วก็เอาไปล้างพี่น้อง พวกแก้วก็ไปล้างให้มันสะอาดแค่นั้นแหละพี่น้องเอามาไว้แต่ใส่เนี่ยถ้าข่อยก็ใส่กระปุกครีมก็ให้มาพี่น้องข่อยเฮ็ดแบบมันยังมาระเบิดเนี่ยพี่น้องข่อยมาเฮ็ดให้พวกแก้วเบิ่งข่อยได้อะไรมันมาแล้วข่อยก็เลยสิมาเฮ็ดพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวข่อยสิพาเฮ็ดเด้อพี่น้องมาเนี่ย อันดับแรกเอา วัสลินนะพี่น้องเนี่ย หนึ่งช้อนชาเนี่ยพี่น้องช้อนกินไอติมบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องข่อยก็จะขวดเอาวันนี้เนี่ยพี่น้องเนี่ย นี่ นี่ แล้วก็สิใส่ประมาณช้อนชาหนึ่งพูนๆประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็เอามาใส่ในถ้วยนี่นะพี่น้องเด้อ นี่ เอามาใส่ในถ้วยแล้วให้แน่ไปพี่น้อง คันผู้ใดมีไมโครเวฟก็เอาไปละลายในไมโครเวฟก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเฮาต้องให้วาสลีนมันละลายพี่น้องเพราะว่า คันมันบ่ละลายมันสิตีบ่เข้ากันนะแม่พี่น้อง เฮาต้องเอาไปละลายคันบ่มีไมโครเวฟก็นี่ก็ต้มน้ำร้อนมาแล้วเอาใส่น้ำร้อนต้มน้ำร้อนใส่ถ้วยมาเสียพี่น้องแล้วก็วางลงเฮ็ดง่ายมากๆพี่น้อง ถึงพิธีบ้านเฮาเฮาบ่มีไมโครเวฟเนาะพี่น้องอยู่บ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอาลงมาละลายในน้ำร้อนจังซี่แหละพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเฮามาละลายวาสลีนในน้ำร้อนจังซี่พี่น้อง ต้มน้ำมันร้อนแล้วเราก็มาเทใส่ถ้วยใส่จานใส่หยังก็ได้พี่น้อง แล้วก็วาสลีนลงไปลงเสียพี่น้อง ให้มันละลายพี่น้องเนี่ย นี่ เดี๋ยวมันทนความร้อนไปมันก็ละลายพี่น้อง ข่อยมีแต่ละลายกับน้ำร้อนจังซี่แหละพี่น้องข่อยบ่เคยเอาไปเข้าไมโครเวฟจักเที่ย นี่ เอาใส่น้ำร้อนแล้วมันก็ละลายเป็นน้ำใสติ้งลิงเลยพี่น้องวาสลีนน่ะ นี่ละลายมันไปพี่น้อง นี่ละลายแบบนี้แหละพี่น้องคนไปให้มันละลายพี่น้อง ให้วาสลีนมันละลายพี่น้อง นี่ เห็นว่ามันใกล้สิละลายเบิดแล้วของข่อยพี่น้อง คนไปใจเย็นๆพี่น้องคนไปให้วาสลีนมันละลายพี่น้อง นี่เห็นว่ามันละลายแล้วมันก็เป็นน้ำพี่น้องค่ะมันละลายมามันสิเป็นน้ำจังแรงเลยแหละพี่น้องวาสลีนข่อย แล้วข่อยใส่พวกแก้วเบิ้งพี่น้องมันละลายแล้วของข่อย นี่ แล้วข่อยจะไปให้เบิ้งใกล้ๆพี่น้องนี่โอ้ยฮ้อนพี่น้องฮ้อน นี่เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ค่ะมันละลายแล้วมันก็สิเป็นน้ำสิแหละพี่น้องนี่ นี่เอาลงมาละลายให้มันละลายดีๆพี่น้อง คนอ่ะมันฮ้อนอยู่เด้อพี่น้องนี่ นี่นะละลายในน้ำให้มันเป็นน้ำแจ้งแรงเลยล่ะพี่น้อง ละลายพี่น้องนี่ละ พาเห็ดพี่น้อง เห็ดมากหนาพี่น้อง ยามมื้อเช้าของเสียพี่น้องพวกเจ้าล้างหน้าแล้วเด้อล้างหน้ายามมื้อเช้าล้างหน้าปุ๊บทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยแล้ว บ่ต้องไปทาแนวอื่นแค่ว่าล้างหน้าเช็ดหน้าให้มันสะอาดอ่ะพี่น้องมีโทนเนอร์ก็ใส่โทนเนอร์เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าให้มันสะอาดแค่นั้นแหละพี่น้องบ่ต้องไปใส่แนวอื่นเลยบัดที่เนี่ย มาใส่ตัวนี้บัดเนี่ยเอาตัวนี้ลงเลยบัดเนี่ย นี่ ก็จะเฮ็ดให้มันละลายคักๆพี่น้อง มันเป็นน้ำจ้องเล่งเลยล่ะพี่น้อง นี่มันก็เป็นน้ำแล้วล่ะแต่ว่าข่อยยังบ่คักนั่น แล้วก็เอา หางอีแข่เนี่ยพี่น้อง หางอีแข่ซ้อนโต๊ะหนึ่งนะพี่น้องเด้อ นี่มันข่อยละลายดีแล้ว นี่ แล้วก็สิบีบใส่ให้เบิ่งพี่น้องนี่หางอีแข่นี่พี่น้องนี่ นี่ข่อยใส่ประมาณซ้อนกินข้าวเฮา ซ้อนโต๊ะพูนๆจั่งซี้พี่น้อง ซ้อนเดียวแค่นี้ล่ะพี่น้อง หางอีแข่เนี่ยมันสิเฮ็ดให้เฮาผิวใสพี่น้อง วาสลีน หางอีแข่มันสิเฮ็ดให้เฮาผิวใส เฮ็ดให้ผิวเฮานี่ชุ่มชื่นพี่น้อง แล้วก็วาสลีนมันสิเฮ็ดให้ความชุ่มชื่นกับผิวเฮาได้ดีมากๆเลยพี่น้อง ผู้ใดที่ว่าผิวแห้งๆเนี่ยพี่น้อง ใช้ตัวเนี้ยนะพี่น้อง มันสิดีมากๆเลยพี่น้อง วาสลีนเนี่ยพี่น้อง วาสลีนมันสิให้ความชุ่มชื่นผิว ไอ้หางจระเข้มันสิเฮ็ดให้เฮาผิวใสพี่น้อง ผิวใส เฮ็ดให้เฮาผิวชุ่มชื่นพี่น้อง พอแก้วตี ตีมันเข้ากันเด้อพี่น้อง มาที่เนี่ย อย่าบ่ต้องเอาถ้วยออกจากน้ำร้อนเด้อพี่น้อง เอาถ้วยลงไว้ในน้ำร้อนจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ตี ตีให้มันเข้ากันจนว่ามันเป็นเนื้อละเอียดน่ะพี่น้อง เป็นเนื้อครีมเนื้อเดียวกัน โตเดียวกันเลยล่ะพี่น้อง คันเฮาตีครีมมันแตก มันเข้ากันแล้วมันสิเป็นเนื้อใสเด้อพี่น้อง ครีมมันสิละเอียด ตีอย่าให้มันเป็นก้อน ตีให้มันละเอียดเลยพี่น้อง ให้มันแตกดีๆ เจลหางอีแข่เวลามันเข้ากันแล้วกับวาสลีนแล้วมันสิบ่เป็นก้อนเด้พี่น้อง มันสิตีแล้วมันสิละเอียด มันสิเนียนบักอย่างคักเลยพี่น้อง ตี นี่เห็นบ่ ของข่อยเนียนแล้วเด้พี่น้อง แล้วข่อยจะให้พวกเจ้าเบิ่งนี่ เห็นบ่ เนียน เนียนๆเลยล่ะพี่น้อง ข่อยเอาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ข่อยคือย่านมันนั่น เดี๋ยวข่อยเอาให้เบิ่งพี่น้อง นี่ ตีกะตีคาน้ำร้อนล่ะพี่น้อง อย่าเอาออกเด้อ นี่ เดี๋ยวข่อยจะให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เห็นบ่ นั่น เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ มันสิเนียนบักอย่างคักพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ มันสิใสเนี่ยพี่น้องเนี่ย เนี่ย ตีให้มันเนียน ให้มันแตกเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย มันแตกแล้วมันก็เนียน เห็นบ่พี่น้องเนี่ย นี่ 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 นี่แหละพี่น้อง ตีใส่กันให้มันเนียนจั่งซี้แหละพี่น้อง พอถ้าพวกเจ้าตีครีมแตกแล้วเอาออกมาพักไว้เด้อบัดเนี่ย นี่เนียนแล้ว เอาออกมาพักไว้ให้มันเย็นพี่น้อง ให้ครีมตัวเนี้ย ให้มันเย็น พอถ้ามันเย็นแล้วจั่งค่อยเอาใส่ในกระปุก จั่งค่อยไปเก็บ บัดที่นี่พวกเฮา ผู้ใดที่ว่าอยู่เมืองไทยเด้อพี่น้อง อากาศบ้านเฮามันร้อนแม่นบ่ เอาแช่ตู้เย็นไว้เด้อจ้าเด้อ เฮาเฮ็ดเทื่อหนึ่งจั่งซี้ คันเฮาเอาแช่ตู้เย็นไว้เนี่ย เฮาเฮ็ดเทื่อหนึ่งเทื่อละส่ำนี้มันก็ใช้ได้ คันเฮาใช้เช้าใช้แลงมันก็สิได้เป็นอาทิตย์อยู่เด้พี่น้องเนี่ย คันใช้เช้าใช้แลง แต่ว่าคันใช้เฉพาะยามมื้อเช้า มันก็สิได้เป็น 2 อาทิตย์พู้นล่ะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย ข่อยตีได้แล้วเนียนบักอย่างคักเลยพี่น้อง เห็นบ่ มันเนียนแล้วจั่งซี้ก็พักไว้เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เห็นบ่ มันเนียนแล้วพี่น้องนั่น เห็นบ่ มันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วพี่น้องนี่ พักตัวนี้ไว้พี่น้อง มาที่เนี่ย เซาตีแล้วบัดนี้มันเนียนแล้วพักไว้ให้มันเย็นพี่น้อง พอตาครีมเย็นแล้ว เฮาก็เอามาบรรจุใส่ในขวด ขวดอีหยังก็ได้พี่น้อง ตลับครีมพวกเจ้าอะพี่น้อง เอาไปล้างให้มันสะอาดแค่นั้นแหละพี่น้อง แล้วก็เอามาใส่ บาดที่นี่ข้อยสิบอกวิธีใส่ยามมื้อเช้า ล้างหน้าปุ๊บ หรือว่ายามมื้อแลงปุ๊บ มันใช้ได้ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าทั้งแลงเด้อพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้มันสิบ่มีพิษมีภัยกับผิวเฮาพี่น้อง มันเป็นธรรมชาติล้วนๆ มันก็แค่มีตั้งแต่เกลหางอีแข่ แล้วก็มีวัสลีนสองอย่างแม่นบ่พี่น้อง บ่มีพิษมีภัย ใส่พวกเจ้าไปตากแดดตากหยังมาฮ้อนๆจั่งซี้พี่น้อง ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นปุ๊บ พวกเจ้าล้างหน้า ล้างหน้าปุ๊บ ล้างหน้าทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยแล้ว เอาตัวเนี่ยพี่น้อง เจลที่เฮาเฮ็ดเนี่ยพี่น้อง เอาครีมตัวที่เฮาเฮ็ดเนี่ย มาทา ทาละเลงให้มันทั่วหน้าพี่น้อง ทา ทา ทานวด นวด นวด นวดให้มันทั่วหน้า พวกเจ้านี่สิรู้สึกว่าเย็นหน้า หน้าพวกเจ้าสิบ่มีความรู้สึกว่าผิวแห้ง ผิวตึง แบบตึงแบบบ่มีน้ำมีนวลน่ะพี่น้อง ผิวตึง ผิว เฮาล้างหน้าแล้วผิวมันสิแห้ง มันสิตึง แม่นบ่พี่น้อง เฮาทาตัวนี้เข้าไปนี่ ผิวเฮาสิเย็นหน้า ผิวเฮามันสิตึง ผิวมันสิเนียน ผิวสิใสบักอย่างคักเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าหางอีแข่มันก็เฮ็ดให้ผิวเฮาใสแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็ตัวนี้วาสลีนมันก็เฮ็ดให้เฮาผิวชุ่มชื้นแม่นบ่พี่น้อง พวกสาวรัสเซียเขาสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะจ้า เพราะว่าเฮ็ดบ่ให้มันมีกระแหมพี่น้อง เฮ็ดให้ผิวชุ่มชื้น ผิวคนเฮานะพี่น้อง ถ้าผิวของเฮานี่ชุ่มชื้น ถ้าผิวของเฮาอิ่มน้ำ มันสิบ่ไวต่อแสงพี่น้อง ถ้าผิวของเฮาบ่มีความชุ่มชื้น ผิวแห้ง ผิวบ่อิ่มน้ำ เวลาพวกเจ้าไปตากแดดพี่น้อง บ้านเฮาแดดแฮงๆแม่นบ่พี่น้อง พอถ้าพวกเจ้าไปตากแดดปุ๊บเนี่ยพี่น้องเอ้ย หน้าพวกเจ้าสิแดงแม่นบ่พี่น้อง สิแดง สิแสบ สิออกร้อนแม่นบ่พี่น้อง คันพวกเจ้ามีอาการแบบนี้ พวกเจ้าใช้แต่ตัวนี้ก็ได้เด้อพี่น้อง เวลาพวกเจ้าล้างหน้าล้างหยังแล้ว ยามมื้อเว็นยามหยังซี้พี่น้อง พวกเจ้าแสบหน้า พวกเจ้าเอานี่ทาก็ได้เด้อพี่น้อง ทารองพื้นก็ได้จั่งซี้พี่น้อง ตัวเนี้ย ยามมื้อเช้าพวกเจ้าเอานี่ทา ทาแล้วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำ พวกเจ้าทาทิ้งไว้เลยพี่น้อง ประมาณครึ่งชั่วโมง ไปเฮ็ดอิหยังแล้วก็ซ่าง พวกเจ้าคิดพ้อจั่งค่อยมาล้างออก วิธีล้างเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่ เอาน้ำอุ่นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง น้ำอุ่นมาต้มน้ำอุ่นจั่งซี้ล่ะ บ้านเฮาน้ำร้อนๆ เอากะละมังไปตั้งตากแดดก็คือจะได้น้ำอุ่นแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาสำลีมาชุบน้ำอุ่นเนี่ยพี่น้อง มาเช็ด เช็ด เช็ด เช็ดออก เช็ดเพราะหยัง เพราะว่าวัสลีนมันก็อาจสิอยากเป็นไขเป็นหยังแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าสำหรับข่อย ข่อยก็ใช้แค่น้ำอุ่นล้างง่ายมากๆเลยพี่น้อง บ่มีว่าเป็นไขเป็นหนุกเป็นหนับพี่น้องเนี่ย เอาสำลีชุบน้ำอุ่นเนี่ยพี่น้อง มาเช็ด เช็ด เช็ดหน้าออก แค่นั้นล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปล้างอิหยังอีก เจ้าก็เอาน้ำเปล่าล้างออกซื่อๆน่ะ เอาน้ำอุ่นล้างปุ๊บ เอาน้ำอุ่นเช็ดแล้วแม่นบ่พี่น้อง พวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้าเช็ดสะอาดพอแล้วจั่งซี้ก็เอาน้ำเย็นมาล้างทับบัดนี้พี่น้อง บ่ต้องไปใส่สบู่ใส่หยังล้างทับแล้วพี่น้อง เอาแต่น้ำเย็นซื่อๆพี่น้องล้างหน้า ล้าง ล้าง เพราะว่าผิวมันถืกน้ำร้อนแล้วรูขุมขนมันสิเปิดแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็เอาน้ำเย็นมาล้าง มาละเลงหน้าให้มันปิดรูขุมขนเฮาพี่น้อง แล้วต่อจากนั้น สิใส่ตัวนี้อีกก็ได้เด้อพี่น้องรองพื้นใส่ตัวนี้รองพื้น ก่อนที่พวกเจ้าสิทาครีมตัวอื่นน่ะแม่พี่น้องใส่ตัวนี้รองพื้นลงแล้วก็ ทาครีมตัวอื่นได้จังซี่แม่พี่น้อง เพราะว่าหางจระเข้มันสิเฮ็ดให้เฮาผิวใสพี่น้องมันบ่มีพิษมีภัยพี่น้องเนี่ย คุณสมบัติมันเนี่ยดีพี่น้องใส่เด้อเฮ็ดแบบคือยังข่อยบอกล่ะพี่น้องตัวนี้มันสามารถใส่ได้ทั้งเช้าทั้งแลงเด้อพี่น้องบ่มีว่ามีบ่มีแพ้บ่มีว่าเฮ็ดให้เฮาแพ้เฮ็ดให้เฮาแสบผิวเฮ็ดให้เฮานั่นเฮานี่บ่มีเด้อพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีอิหยังเลยมันเป็น original นะแค่นั้นมีแต่แค่อันนี้กับอันนี้พี่น้องหางจระเข้กับวาสลีนสองอย่างพี่น้องมันสิบ่เฮ็ดให้เฮาแพ้บ่เฮ็ดให้เฮาหยังพี่น้องบ่เนียนเนียนพี่น้องบ่ล่ะเฮ็ดแล้วมันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเห็นบ่พี่น้องเนี่ยมันเนียนแล้วเฮามันเย็นแล้วสิก็เอาใส่กระปุกเก็บไว้พี่น้องอากาศบ้านเฮามันร้อนขอแนะนำให้ใส่ตู้เย็นเด้อจ้าเด้อ บาดนี้ยามมื้อเช้า พวกเจ้า อยู่บ้านเฮาแม่นบ่พี่น้องมันร้อนข่อยสิแนะนำเด้อที่ข่อยเคยบอกพวกเจ้าว่าครีมกันแดดข่อยสิมาบอกพวกเจ้าว่ามันใส่ดีอะพี่น้องเนี่ย แต่ว่าอยู่บ้านเฮามันก็อาจราคาสิอยากสูงอยู่เนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่ก็ซื้อ10กว่ายูโรก็ตีเป็นเงินก็ประมาณ500-600นี่ล่ะเนาะพี่น้อง สำหรับผู้บ่มีเงินเพิ่นก็สิว่าแพงเนาะพี่น้องผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นก็สิว่าบ่แพงแม่นบ่พี่น้อง มันเป็นของวิชชี่เด้อจ้ะเห็นบ่ดอกเนาะ พี่น้องเห็นบ่ มันเป็นของวิชชี่นี่วิชชี่เห็นบ่พี่น้องกันแดดได้50บวกบวกเนี่ยพี่น้อง ครีมกันแดดตัวนี้ มันผสมครีมรองพื้นพี่น้องนี่เห็นบ่เนี่ยนี่มันสิมีหม่องเนี่ยบอกเนี่ยพี่น้องว่าผสมครีมรองพื้นเนี่ยพี่น้องเนี่ยมันจะมีผสมครีมรองพื้นแล้วแต่ว่าเฮาสิเอาครีมรองพื้นแบบสีเข้มสีหยังเฮาเลือกให้เข้ากับผิวเฮาอ่ะพี่น้องครีมรองพื้นว่าเฮามักแบบใดมันก็สิมีคือเฮาไปเลือกเอาครีมรองพื้นนี่แหละพี่น้องมันมีหลายสีเฮาเลือกเนี่ยพี่น้องข่อยก็เอาโทนนี่สีผิวข่อยเนาะพี่น้อง ที่ข่อยเคยบอกพวกเจ้าเนี่ยพี่น้อง เนี่ย ซึ่งครีมกันแดดตัวนี้พี่น้องใส่นิดเดียวแค่เนี่ยพี่น้องเนี่ยมันสามารถเกลี่ยได้ทั่วหน้าพี่น้องเนี่ย ว่าล่ะ มันแห้งไวคือจังข่อยบอกพวกเจ้าพี่น้องมันบ่นุบบ่นับพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ คันเฮาบ่มีแนวรองพื้นมันสิเกลี่ยบ่ค่อยไปเพราะว่ามันสิแห้งเร็วมันสิซึมเร็วจังซี่แม่พี่น้องครีมตัวนี้เห็นบ่เนี่ย เนี่ยพี่น้องเห็นบ่น่ะพุ่นล่ะทาแล้วมันสิเนียนพวกเจ้าสิแต่งหน้าติดดีบักคักเลยเด้อพี่น้องเนี่ย แต่งหน้าอยู่ได้หมดมื้อเลยพี่น้องเนี่ยเห็นบ่พุ่นล่ะ เห็นบ่อันทากับอันบ่ทาพี่น้องมันแตกต่างกันบ่พี่น้องน่ะ นี่ มันสิเนียนบักคักเลยเด้อพี่น้องพวกเจ้าแต่งหน้ามันสิบ่เป็นแบบออกลอกนะพี่น้องมันสิเนียนเข้าผิวทาดีเนี่ยพี่น้องเนี่ยใส่ครีมกันแดดตัวนี้เด้อพี่น้องข่อยสิแนะนำนะเนี่ย มันเป็นของวิชชี่พี่น้อง บ้านเฮามันสิมีขายนำวัตสันบ่พี่น้อง นำวัตสัน นำไสข้อยก็บ่ฮู้นะพี่น้อง แต่ข้อยฮู้แต่ว่าในวัตสันมันมีพี่น้องเนี่ย ของวิชชี่นะพี่น้อง ใช้ดีพี่น้อง ข้อยก็เลยอยากเอามาบอกต่อมาแนะนำพี่น้อง ข้อยบ่ได้ค่าโฆษณาดอกพี่น้อง แต่ว่าข้อยมีของดีใช้ดี ข้อยก็อยากมาบอกต่อเนาะพี่น้อง ตัวนี้ 50 ml พี่น้องเอ้ย ใช้จนลืม เพราะว่ามันใช้แค่นิดเดียวพี่น้อง มันสามารถเกลี่ยได้ทั่วหน้าเฮาเลยพี่น้องเนี่ย ใช้น้อยมากๆ มันก็เลยบ่เปลืองอะแม่พี่น้องเนี่ย แล้วก็เฮ็ดบ่ให้มันเหนียว เบิ่งดูน่ะพี่น้อง ทาเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่พุ้นล่ะ บ่เหนียว บ่หนุบ บ่หนับพุ้นล่ะพี่น้องเบิ่ง นั่นน่ะ แห้งเรียบร้อยพี่น้อง เห็นบ่ บ่หนุบ บ่หนับ ครีมปกติมันสิเหนียวหนุบหนับแม่นบ่พี่น้อง ครีมกันแดดอะ นี่ตัวนี้บ่มีทาง เบิ่งพี่น้องนั่น แห้งติดมือข่อยเลยพี่น้อง บ่ข่อยสิได้ไปล้างเอาได้บัดทีเนี่ย มันแห้งแล้วพี่น้องนั่นน่ะ เห็นบ่ว่า แห้งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบิ่งดูน่ะ ติดแล้วพี่น้อง บัดทีเนี่ย บ่มีการเยิ้ม บ่มีการย่ามเลยพี่น้อง ครีมกันแดดตัวเนี่ย ใช้ดีมากๆ พี่น้อง ข่อยสิบอก ข่อยสิแนะนำนะพี่น้องเด้อ ไปซื้อมาใช้เด้อจ้า โอเคเด้อจ้าเด้อ เอาไปเฮ็ดใช้เบิ่งเด้อจ้า อันเนี้ย ครีมอันเนี้ยที่พาเฮ็ดเนี่ย ครีมมาร์กหน้ายามมื้อเช้าเลย ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าล้างหน้าปุ๊บ เอาตัวนี้มาร์กไว้จัก 30 นาที หรือว่าเฮามีเวลาว่างเกิน 30 นาทีก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันบ่มีพิษมีภัย ครีมตัวเนี้ยพี่น้อง ที่ข่อยพาพวกเจ้าเฮ็ด แต่มันสิบ่มีเฮ็ดว่าให้เฮาแพ้ เฮ็ดให้เฮาแสบหน้าถิ่มไว้โดน บ่แม่น บ่เป็นหยังพี่น้อง ข่อยทาไว้แล้วข่อยก็เฮ็ดงานบ้านจนลืม ข่อยยังค่อยกลับมาล้างคือกันพี่น้อง สามารถใช้ได้เทิงเช้าเทิงแลงเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ได้ฮอดมื้อละสองเวลา ครีมตัวนี้บ่มีพิษมีภัยเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดใช้เด้อจ้าเด้อ ไผอยากหน้าใส อยากหน้าใส อยากหน้าอิ่มน้ำ อยากหน้าผิวเปล่งปลั่งแม่พี่น้อง ผิวบ่ให้ไวต่อแสงอะพี่น้องอะ ผิวมันสุขภาพดี คนเฮาคันผิวมีน้ำมีนวล ผิวใส ผิวอิ่มน้ำ เฮาแต่งหน้ามันก็เข้าดี มันก็จับหน้าเฮาดี คันเฮาผิวแห้งทาแป้งนี่พี่น้อง แล่นกายลืด แล่นกายลืด บ่เข้าฮอดในหน้า 3 นาทีเฮาก็ต้องมาโปะแป้ง แต่ว่าคันเฮาผิวเฮาอิ่มน้ำ ผิวมีความชุ่มชื้น แต่งหน้าเทื่อเดียวอยู่ได้หมดมื้อพี่น้อง อ่ะ โอเคเด้อจ้าเด้อ ครีมดีๆ สูตรดีๆ ก็มาบอกแล้วเนาะจ้าเนาะ สูตรมาร์กหน้า ให้ผิวชุ่มชื้นเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดครีมใหม่เนาะจ้าเนาะ ครีมกลางวันกลางคืนเนาะจ้า โอเคเนาะจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ฝากกด Subscribe ใบบักกูดให้แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดใหม่เนาะจ้าเนาะ เฮ็ดครีมอันใหม่เนาะจ้า บ๊ายบาย มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ